สวัสดีครับ หลังจากการเตรียมผิวทั้งหมด 2 รอบนะฮะกับรถ Harley Davidson Road King คันนี้นะฮะในส่วนของสีดำนะครับ บางชิ้นส่วนจะมีริ้วรอยนะครับ เราจะต้องขัดทั้งหมด 2 รอบนะครับ รอบแรกก็จะขัดให้ขึ้นเงาปกตินั่นแหละ แต่ว่าเราจะต้องปล่อยให้ระยะยืดของเขาสักระยะหนึ่งนะครับ อย่างน้อยก็ เกือบวันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ สีที่เคยขัดไปแล้ว เราจะต้องมาดูอีกรอบหนึ่งครับ ว่าเราต้องขัดเพิ่มหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ถึงเวลาเคลือบแล้วนะครับล้อแม็กอันนี้เราก็จะเคลือบนะครับผมในส่วนของสีดำที่เราจะต้องเคลือบเพิ่มเติมนะครับ ก็ในส่วนของ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูเพิ่มเติมตรงหัวโช้คด้วยนะครับ แล้วก็พวกแกนเหล็กทั้งหลายกันล้มทั้งหลายเนี่ยตรงนี้เคลือบหมดเลยนะหลังจากการเตรียมผิว เรามาดูตรงที่แฮนด์นะฮะแฮนด์นี่เงางามอย่างนี้เกิดจากการเคลือบแล้วก็ในส่วนของสีดำด้านนะที่เคลือบอยู่ณตอนนี้นะครับ สีดำด้านนะครับ ตอนนี้เราก็เคลือบอยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้เราเคลือบน้ำยาในส่วนของน้ำยาตัวนี้นะครับ N1 coating นะครับเป็น nano ceramic coating ตัวนี้นะครับจะมีความแข็งระดับโมเลกุล ตัวน้ำยาเนี่ยจะซึมเข้าไปในตัวสีด้วยนะครับทำให้สีมีความแข็งแรงขึ้นนะครับ ทนการขีดข่วนได้มากขึ้นนะครับผมก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ตอนนี้ สวยงามมากๆครับดำสนิทไปหมด ตรงนี้เป็นของแต่งนะฮะเพราะว่าปกติถ้าเป็นตัวนี้เริ่มจะไม่ใช่ปลอกอย่างนี้ อันนี้เป็นปลอกของ CVO นะครับในส่วนของตัวนี้เป็น Harley นะ Davidson Road King ปี 2021 เป็นตัว Special นะครับ นี่ครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะก็จะมีของแต่งหลายส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ฝาครอบเครื่องปกติมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ในตัวของพักเท้า อันนี้ก็เป็นของเท้าแต่งนะครับ ก็สวยงามมากเคลือบทุกชิ้นนะครับ ในส่วนของตัวเนี้ยจะมีปัญหาเยอะหน่อยตัวฝาครอบเครื่องเนี่ยก็จะเป็นสีดำสนิทเราจะต้องดูแลกัน2รอบขัดกัน2รอบก่อนที่เราจะเคลือบเข้าไป ในส่วนของ swing arm ในส่วนที่เข้าลึกเข้าทำการขัดยากเนี่ยก็ยังสามารถขัดได้เพราะว่าเรามีเครื่องขนาดเล็กนะครับ เป็น Nano Hybrid ของ ลูเปรสนะฮะก็ช่วยให้ทำการขัดเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของสีดำต่างๆจะบอกได้เลยว่า ทำงานค่อนข้างยาก เพราะว่าเป็นสีดำที่มีเป็นสีดำละเอียดนะครับ จะต้องค่อยๆทำทุกๆจุดเลยทีเดียวนะครับ พามาดูครับ ตอนนี้เราเริ่มเคลือบกันแล้วรอบแรกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเสร็จคันนี้จะเคลือบทั้งหมด4รอบนะครับ ก็เหมือนตัวสีเคยส่งกันมาทำแล้วรอบหนึ่งนะฮะในส่วนของฝาถังถังน้ำมันบังโคลนหน้าบังโคลนท้ายนะฮะรวมถึงในส่วนของกระเป๋านะครับ แล้วก็ ฝาครอบฟิวส์ฝาครอบแบตตรงนี้นะครับ2ชิ้นนี้เคลือบแล้วนะฮะแต่ว่า2ชิ้นนี้เดี๋ยวเคลือบเพิ่มในส่วนของสติกเกอร์ฟิล์มใสกันรอย เพราะว่าหลังจากที่เราเคลือบแก้วบนเนื้องานไปแล้วเนี่ย ติดฟิล์มใสมาด้วยเราต้องเคลือบบนฟิล์มใสอีกครั้งหนึ่งครับ ตรงชิวก็เช่นกันนะครับ ตรงชิวนี่มีการขัดเพิ่มเติมนะตรงในส่วนของตัวพลาสติกชิ้นนี้ ชิ้นพลาสติกชิ้นนี้ขัดเพิ่มเติมให้มีความเงางามมากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะนั้นมันเบาะแต่งนะครับเป็นเบาะ CVO นะครับ ก็ใส่แล้วก็จะดูทรงค่อนข้างบ๊อบหน่อยนะครับ เป็นนั่งคนเดียวจะดูปราดเปรียวขึ้นนะครับ แต่ว่าลักษณะของรถคิงก็จะใหญ่ เพราะว่ามันมีกระเป๋านะครับ ก็โอเคเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ